โอ้ย พี่น้อง สวัสดีครับผมพี่น้องฝั่งไทยสบายดีพี่น้องฝั่งลาวเบิร์ดสุขุสุคนสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับมาเด้อทุกคนมากินข้าวน้ำบะลังพี่น้องกับสาวต่อยทุกคนมาสวัสดี เอฟ
สวัสดีค่ะ
ซี เพิ่นนะ สวัสดีเพิ่นนะนี่สวัสดีอีกเทื่อ
อ๋อสวัสดีสวัสดีจ้า
งาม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  เออเอางามงาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มากินข้าวกับน้องต่อยเปล่าสิ
เราบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
ว่าบ่เป็นโอ้ยบัดเบาลังนะคือว่าเป็นคักแท้
เราบ่เป็น
<laughs> มาทุกคนมากินข้าวน้ำบะลังทุกคนมื้อนี้ก็ได้ก้อยเนื้อพี่น้องแฟนบะลังซื้อมา
ปกติเขาเป็นคนบ่มักเว้าเด้
แม่นบอกแล้วก็ตำผักแตงทุกคนแฟนบะลังฝีมือบะลังแฟนบะลังเองนี่จะตำเองบ่เคยโอ้ทุกคน ของแซ่บพี่น้องแล้วก็อันนี้คือไก่ทอดนี่พี่น้องเลยไก่ทอดซื้อจากบาทนี่ฮะ
เจ้าให้
ไก่ทอดนี่นะโอ้ เพิ่นเอ็นดูเนาะเพิ่นเพิ่นอันนั้นเนาะโอ้เพิ่นซื้อให้เซยโอ้ทุกคนเลย
เพิ่นมักซื้อให้
เพิ่นมักซื้อให้อืม
ซื้อให้ตลอด
ใจดีเลยเพียคนไทยคนลาวซื้อให้นะ
คนไทย
คนไทยอ้าโตพี่น้องเลย มาทุกคนมากินข้าวน้ำบาลังก้อยเนื้อทุกคนมัน อืม
บ่แม่นเฒ่าแก่เด้
อืม
บ่แม่นเฒ่าแก่
อืม
คนเจ้าของตึกที่เฒ่าแก่เขาไปเช่า
อืม
เพิ่นมักเอาของกินมาให้กิน
คนแก่หูจักกันซื้อบ่
จากการซื้อ
อืม เพิ่นเข้าใจดีแท้วะ อืม พี่น้อง มากินข้าวน้ำบาลัง กินง่ายๆอยู่ง่ายๆพี่น้องเลย
ไม่ทอดไก่
ฮะ
ทอดหมูมาทอดไก่
นั่น
ทอดหมู
ไก่กับประยับ
หมู
มือดี
กินได้ไหมหมู
อืม บาลังกับก้อยเนื้อพี่แล้วเจ้ามากินก้อยไก่อืมทอดไก่บาลังมีเนื้อพี่แล้วเนี่ย อืม เนื้อแซ่บ อืมทุกคนเลย ครับครับ ก้อยเนื้อกับตำมักแตงพี่น้องเมื่อวานเนี่ยไปกินแกงเห็ดทุกคน เอาไปจะป้อนจะคำหนึ่ง
อืม
กินไหม แสดงว่าเจ้าบ่มักคอยถ้าคอยป้อนนะอ้าวจะต้องกินอืมน่า
มุกข้ามกินง่าย
เงอะเนี่ยมันเลย เจ้าบ่กินแปลว่าเจ้าบ่มักคอยน่า <laughs> บอกตัดไว้แล้วพี่น้อง อืม คนเลย
ข้าวเที่ยงเราไม่ได้กินหรอก
อืม มาแต่ไสบ่อน
แมงวันเนี่ยมันเข้ามา
<laughs> มาแต่ไส
มันเข้าอีกละตีมันโลดเวลาเขาเปิดประตูแล้วมันเข้า
อืมแซ่บเด้อทุกคนตำบักแตงแฟนบ่ลังโอ้
ก็แซ่บไปกินอยู่เบิดมื้อเบิดเป็น
หึ
ไปกินเบิดมื้อ
มื้อนี้นะอืมสอนเดียว
พอไปอีพ่อน่ะกินอยู่เบิดมื้อ
อืม
เอาวันอาทิตย์มันสบาย
บ่ขาดบ่หลายบ่
ข้าวบ่มี
อืม
บ่ได้แขกน้ำกะทินำ
โอ้สาวนั่นเด้ซะสองคนนั่นเด้
หยุดได้ค่ะหยุดไปนะจ๊ะ
เขาเว้าสาวอันนั้นพูนสาวสองคนนั่นนะ
นี่นั่นแหละ
อืม
เงินเดือนเขาสิขึ้นอีกละหมื่นสาม
หึ
เงินเดือนขึ้นหมื่นสาม
หมื่นสามอืมแฟนบ่ลังเนี่ยได้เงินเดือนหมื่นสามพี่น้องเพิ่นเฮ็ดงานเข้างานสิบโมงเนาะเลิกจักโมง
สี่ทุ่ม
เลิกสี่ทุ่มทุกคนนะ
แล้วก็ขึ้นให้ไว
อืม
เฮ็ดงานร้านหมูกระทะนี่บ่เคยขึ้นจะเทื่อปีกว่า
อืมอืมแซ่บว่ะ
อย่าโทษเต็มแล้วมันย้อยค่ะ
อืมอืมบางสดเต็มก็ย่านมันมันหมดทุกคนให้สดน้อยๆ
มันหัวกัน
อืม
กินไปกินมาช่องมังกร
หึย่านกล้องดับ บ่ได้ไปเล่นน้ำบ่ต้นนะทุกคน มื้อนี้ พอบ่ต้นไปเที่ยวทุกคนมื้อ ไปเที่ยวกับน้องเมษาพี่น้องไป พักผ่อนหย่อนใจอยู่ ตั้งเต็นท์อยู่ต่างจังหวัดพุ่นพี่น้องเพิ่นก็ชวนบ่ลังไปอยู่ดอกนะแต่ว่า บ่ลังก็บ่มีเวลาไปทุกคนบางเทื่อก็ เฮ็ดงานแน่บ่มีเงินแน่ทุกคนก็เลยบ่ได้ไป แรกว่าสิไปนำเพิ่นอยู่ กับตาต่อยเนาะว่าสิไปอยู่เนาะ แล้วเราก็บ่ได้ไป
เงินน้อยไปบ่ได้
ถ้าบัดหน้าซะก่อนเนาะ
มีเงินจังไป
อืม
มีสิเที่ยวลิ้นเมื่อใดก็ได้
ค่อยเดี๋ยวค่อยสิพาเจ้าไปหายา
เอาไปหายาก
อืม ไปหาแม่วลังทุกคน แม่วลังนี่ก็ อายุหลักสามสิบเลยพี่น้องเลยแม่วลังอายุสามสิบแปด สาวต้อยอายุสามสิบสอง บ่ลังอายุยี่สิบสามปีทุกคน ความรักต่างวัยนี่แหละพี่น้อง ใช้ชีวิตคู่ความรักต่างวัย สาวต้อยบางเทื่อก็ถามบ่ลังอยู่ได้ถามว่า หมู่พากันได้เมียน้อย จังซี่ เจ้าให้หยังคือเอาเมียเฒ่าวะ แต่สำหรับในความคิดบ่ลังก็คือบ่ลัง มักแบบนี้ มักคนที่ว่ามีอายุกว่าแต่เขามีความรับผิดชอบเขามีประสบการณ์หลากหลายกว่าจังซี่นะทุกคนนะก็คือ เขายังบ่ได้แบบว่าเป็นเด็กน้อยคันสมมุติเราเอาไปเด็กน้อยจังซี่เขาก็เป็นเด็กน้อยจังซี่เขาก็เป็นเด็กน้อยบางเทื่อเนี่ยเฮาเนี่ยลำบากแต่อันนั้นอีกแต่อันนี้คือบอกเขารู้จักว่าว่า หาซอยกัน แนวใดนี่มันสิมีแนวใดมันสิได้เงินเฮาก็แบบว่าหาซอยกันทุกคนอันนี้ก็คือ ข้อแตกต่างระหว่าง ความรัก ต่างวัย แฟนอันบาลังนี่อายุยี่สิบสามสตอยอายุเท่าไหร่
สามสองสามสิบสอง
<laughs> กำลังสิบอกว่าสาวสองเลยทุกคน
สามสิบสองไป
<laughs> อืม บาลังลงคลิปไปนี่พี่น้องเพิ่นก็เม่นมาหลายเด้อ ดีใจนำบาลังเด้อ บาลังได้แฟนสวย
อืม
แฟนบาลังคือสวยแท้ว่ะคืองามแท้ เพิ่นก็เม่นมาหลายอยู่ เพิ่นบางคนมันก็บอกว่า บาลังมัน บ่คู่ควรกับสตอยว่ะ อืมบางเทื่อมันก็ว่าบาลังเนี่ยเหมือนคนอายุสี่สิบว่ะสตอยเหมือนคนเลยอายุยี่สิบสองว่ะโอ้ยบาลังหน้าเฒ่าปานนั้นผู้พี่น้อง <laughs>
ป้าเขาคือกันในบ้านไก่กันแล้วเห็นค่ะ
หืม
เอาว่าอายุเขาสามสิบสอง
อืม
แล้วว่าอายุมันก็มาสามสิบสองว่าสามแปดแล้ว
อืม คุณบ่เชื่อ
เรามีแต่ว่าอายุเขาสามแปด
อืมแล้วเจ้าก็ฮู้โตบ่ว่าเจ้าน่ะฮักเจ้าฮู้โตอยู่บ่
บอก
หึ
บอก
เจ้าบ่ฮู้โตซ้ำ
เขาเขาเท่าละ
ว่า ว่าเจ้าน่ะฮักแต่เจ้าผิดผู้เดียวเจ้าคือว่าเจ้าเฒ่าอืม
เขาเท่าแล้ว
อืม อืม คน
กินไม่แล้วครับ ไม่ได้กินข้าว
โอ้ย กล้องดับพี่น้องมากินกล้องดับทุกคน กล้องดับแล้วพอดีบ่ละ ไปถ่ายใหม่ <laughs> กินข้าวจนว่าสิอิ่มทุกคน กล้องก็ดับ เหนื่อยเลย
กินมันหมดซะ
ฮะ
กินมันหมด
เมื่อได้อิ่มล่ะ
เอ้ยมึงกิน
กล้องก็มาเฮ็ดเช่นครับ
อิ่มมากินกินมันหมดเสียดาย แต่คนกินได้
แนะนำไหม
ฮะ
แนะนำครับ ไปยัง
กินน้ำไหล
พี่น้องเอ้ย บ่ลังกินจนว่าท้องสิแตกทุกคน แฟนบ่ลังเฮ็ดมาให้กินนี่โอ้ยแซ่บเบิดทุกอย่างบ่ว่าแต่เฮ็ดหยังแซ่บเบิดพี่น้อง อืม แถมแบบว่าเพิ่นนั้นน่าฮักพร้อมได้นี่ คนน่าฮักเฮ็ดกินก็แซ่บทุกคน เออเฮ็ดกินแซ่บปานนี้แล้วสิให้ข้อยไปมักผู้อื่นได้จั่งใดข้อยถามเจ้าหน่อยดูปานนั้นมาถามข้อยว่าเออ เจ้าบ่อยากได้ผู้สาวใหม่แหน่บ่ว่าข้อยสิอยากได้จั่งใดข้อยมักเจ้าผู้เดียวน่ะ อะตะกี้น่ะยอมรับอยู่ดอกแต่ข้าวจีบกันแรกๆนะข้อยบ่ได้มักเจ้า ข้อยหลอกเจ้าซื่อๆข้อยตั๋วเจ้าซื่อ เออเจ้าน่ะมักข้อยสิล้มสิตายแล้วตอนข้อยจีบเจ้าแรกๆนะ นะ
เจ้าหูเลยว่าค่อยมักจะคือ
ฮู้หั้นแหละ ฮู้หมดหั้นแหละบ่ลังน่ะบ่ได้มักข้อยไปแล้วอัน ไปแพ้ที่แบบว่า ยามเฮาอันนั้นอันนี้
เดี๋ยวนี้ค่อยบ่ได้มากเจ้าเลยจ้ะ
หรือว่าแกงหน่อไม้ กับตะกี้น่ะเนาะ บ่ลัง บ่มีเงินกินข้าวเพิ่นก็ซื้อนั่นซื้อนี่มาให้กิน สมมุติว่าบ่สบายจั่งซี้ เพิ่นก็ซื้อยามาให้ มันคือสมมุติว่าไปลิ้นห้องเพิ่นเพิ่นก็แกงหน่อไม้พากินแนวนั้นแนวนี้ทุกคนก็ป๊าดโตบ่าวหลั่งก็หวั่นไหวในบ่อนนี้แหละทุกคนจากที่บ่ฮักมันก็กลายเป็นว่าผูกพันไปเรื่อยๆมักไปเรื่อยๆบัดนี้คุมื้อนี้บ่าวหลั่งนี่ฮักแฟนบ่าวหลั่งที่สุดทุกคนเลยบ่เคยสิมักผู้ใดอีกอืมเรื่องเจ้าทรงเจ้าสู้นี่
จื้อไว้เด้อเอฟซี เด้อ
เรื่องเจ้าทรงเจ้าสู้นี่คือบ่มีในสมองเลยทุกคนก็คือมักสาวต๋อยผู้เดียวทุกคนคือเว้าออกจากใจเลยแหละตั้งแต่ว่าเกิดมานี่ก็หาก็เคยมีเมียครั้งแรกนี่พี่น้องเอ้ยบ่าวหลั่งบ่เคยมีเมียจักเทื่อหาก็มีนี่แหละสาวต๋อยผู้เดียวนี่แหละคือคนที่ว่าเคยมาอยู่นำใช้ชีวิตร่วมกันหาเงินหาทองช่วยกันพี่น้องชีวิตคู่ของเฮาความรักต่างวัยทุกคนก็คืออันนี้อีกบ่โดนนี่บ่าวหลั่งก็สิพาเพิ่นไปหาย่าอยู่อยู่ต่างจังหวัดพาเพิ่นไปไปแล้วก็อันนี้ก็แม่ว่าสิฝากข้าวเหนียวมาให้ทุกคนสีใส่กระสอบแล้วฝากมานำรถอ่านครชัยแอร์มาฝากอยู่โรงหมอชิดพี่น้องก็คือเพิ่นรู้จักกันกับรถจังซี่พี่น้องนะก็คือฝากของมาทุกคนบ่าวหลั่งสิไปรับเอาเฮาก็นึ่งเอาแล้วเนาะนึ่งใส่หม้อนึ่งทุกคนกินอยู่ห้องจึงเฮาจึงบ่ได้ซื้ออีกซื้อต่อกลับมาข้าวเฮามาไว้นึ่งเอามันก็สะดวกสบายเฮาไปแน่บ่แม่บ่าวหลั่งนี่คืออายุสามสิบแปด สามสิบเก้าทุกคนสาวต๋อยอายุสามสิบสองแม่นบ่
นี่
เออบ่าวหลั่งนี่อายุยี่สิบสอง ยี่สิบสามปีทุกคนปีที่ยี่สิบสามนี่สิเข้ามานี่แหละพี่น้องเดือนเก้านี่ก็คืออ่าบ่าวหลั่งอายุยี่สิบสามปีเต็มทุกคนนี่แหละพี่น้องอาหารของบ่แฟนบ่าวหลั่งเพิ่นเฮ็ดให้กินแซ่บแซ่บทุกคนสิให้บ่าวหลั่งไปฮักผู้ใดคันบ่ฮักเพิ่นทุกคน
อืม
เบิ่งแหน่พุ่นเอ้ยคือน่าฮักแต่โอ้โหโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บเขินเด้อทุกคนสไตล์นี้นี่คือว่าเขินนะนะนะสิกินข้าวบ่ได้เด้อเออคันว่าบ่เขินฮะเออ
ขาวขาวหวาน
มีแต่เขินพี่น้องอ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้บ่าวหลั่งในเด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวหลั่งกับสาวต๋อยในพี่น้องเป็นกำลังใจให้สองคนเฮาเนี่ยพี่น้องก็สไตล์นี้แหละพี่น้องมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยก็กินง่ายๆอยู่ง่ายๆสบายกว่าบ้านเฮาหาเงินหาทองมันก็ดีกว่าบ้านเฮาทุกคนนี่พี่น้องเอ้ยอ่าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้เฮาในเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้พี่น้องบ่าวหลั่งจบคลิปแต่เพียงเท่านี้พี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ